การสนทนากับพระอานนท์เรื่องกัลยาณมิตร มหาราชะ ครั้งหนึ่ง ตถาคตพักอยู่ที่นิคมแห่งพวกสากยะ ชื่อว่านครกะ ในแคว้นสักกะ มหาราชะ ครั้งนั้น ภิกษุอานนท์ได้เข้าไปหาตถาคตถึงที่อยู่ อภิวาทแล้วนั่งลงณที่ควร มหาราชะ ภิกษุอานนท์ได้กล่าวคำนี้กะตถาคตว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความมีมิตรดี ความมีสหายดี ความมีเพื่อนผู้แวดล้อมดี นี้เป็นกึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์พระเจ้าข้า ดังนี้ มหาราชะ เมื่อภิกษุอานนท์ได้กล่าวอย่างนี้แล้ว ตถาคตได้กล่าวกับเธออย่างนี้ว่า อานนท์ เธออย่ากล่าวอย่างนั้นเลย อานนท์ ข้อนี้เป็นพรหมจรรย์ทั้งหมดทั้งสิ้นทีเดียว คือความมีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนผู้แวดล้อมดี อานนท์ พรหมจรรย์ทั้งสิ้นนั้น เป็นสิ่งที่ภิกษุผู้มีมิตรดีพึงหวังได้ เมื่อเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนผู้แวดล้อมดี เธอนั้นจักทำอริยมรรคมีองค์แปดให้เจริญได้ จักกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคมีองค์แปดได้ ดังนี้